เป็นแบบนี้นะครับ พิมพ์หน้าพระอาจารย์มั่นนะครับ มีเม็ดตานะครับ มีเม็ดในตาทั้งสองข้างนะครับ ตรงสันขอบเหรียญนะครับ สันขอบเหรียญนะครับ บริเวณช่วงนี้นะครับ จะมีเส้นวิ่งนะครับหลายๆเส้นนะครับ วิ่งไขว้กันขึ้นมานะครับ วิ่งตรงขึ้นมาแล้วก็มาไขว้กันนะครับ ตรงปลายตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงเหนือเข่าทางด้าน ซ้ายมือของเรานะครับ เหนือเข่าทางด้านซ้ายของมือก็มีเส้นอีกหนึ่งเส้นนะครับ วิ่งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อันนี้เส้นนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็นะครับ แล้วก็ตรงปลายสังกตินะครับ ปลายสังกติตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเส้นวิ่งอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงคำว่าอาจารย์นะครับ ตรงปลายสังกตินะครับ นี่นะครับ มีเส้นวิ่งลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับเบอร์ตัดช่วงประมาณสัก ตรงไหล่นะครับ ตรงไหล่ของพระอาจารย์มั่นนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นร่องๆตรงนี้จะร่องใหญ่หน่อยนะครับ ลงไปนะครับ นี่นะครับ ลักษณะเบอร์ตัดเป็นแบบนี้นะครับ ไล่ขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นเส้นๆนะครับ ลงมานะครับ ลักษณะเบอร์ตัดนะครับ ของเหรียญรุ่นนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ให้พลิกข้างล่างนะครับ ตัวตัดข้างล่างนะครับ ให้พลิกขึ้นมานะครับ ตัวตัดด้านล่างนะครับ นี่นะครับ เบอร์ตัดลักษณะเบอร์ตัดข้างด้านล่างครับ เป็นฟันเฟืองแบบนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นลึกลงไป ตรงนี้จะบากเยอะหน่อยไอ้ลึกหน่อยนะครับ ใหญ่หน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงคำว่าจานเนี่ยนะครับ ตรงรอเรือนะครับ รอเรือยอยักษ์นะครับ นี่นะครับ จะเป็นรอยอย่างนี้นะครับ สำหรับเบอร์ตัดทางด้านล่างนะครับ